อันนี้เราก็ทำการสลับรถเรียบร้อยนะครับกับตัวรถสาธิตของทางร้านศรีไพศาลสุรินทร์ ก็ อันนี้ขอย้ำเตือนนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับศรีไพศาลสุรินทร์ ไม่ว่าคุณจะใช้อยู่ที่ต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือนอกพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ครับผมทางร้าน ถ้ารถมีปัญหาทางร้านจะ มีการบริการถึงพื้นที่นะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในกรณีที่ลูกค้าอยู่ในระยะรับประกัน นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดอยู่ นอกประกันก็ยังมี บริการรถขนส่งเข้าไปรับถึงพื้นที่เหมือนกันแต่อันนี้ก็จะอาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อย ก็เดี๋ยวคุยกันนะครับผม ส่วนถ้าลูกค้าท่านใดรถมีปัญหาหรือสนใจอยากออกรถใหม่นะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยครับผม ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หรือแอดไลน์